สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสอนไถ่บาปนะครับ ถ้าสมมุติเราฆ่า NPC ไปแล้ว แล้วจะทำยังไงถ้ามันเป็น NPC หลัก NPC ซื้อของ NPC เนื้อเรื่อง แล้วไปต่อไม่ได้ ไม่ต้องเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวันนี้ว่าทำยังไง ตัวไหนที่แบบ จำไม่ได้ อยู่ตรงไหนมั่งวะ NPC เอ่อ นี่นี่นี่ ห้องใต้ดินชานเมืองแล้วกัน ไอตัวนี้ นี่ นี่
There you are. Shall we commence?
เราคุยเรียนคาถากับมันได้ใช่ไหม มันไส้ไปแม่งเลย ตอนนี้มันก็หายไปเลยนะ มันก็ไม่กลับมาแล้ว สมมติว่านั่ง นี่มันก็ไม่กลับมาแล้ว บางคนแบบว่าทำค่าไปแบบหลายคน หรือแบบมือลั่นผมก็เคยลั่น ต้องมีไอเทมอันนี้ก่อนนะครับ เอ่อ อันไหนวะ นี่อันนี้ครับ หยาด หยาดน้ำแห่งดวงดารา เราต้องมี ผมมีสองอัน เราฆ่าไปแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีจริงๆ เราจะหาซื้อที่ไหน เดี๋ยวผมหาพาไปหาที่ซื้อ มันอยู่ใต้ดินนะครับ อยู่ตรง เอ่อ จำไม่ผิด อยู่ตรงไหน มันมี NPC ขายอยู่นะครับ อ๋อ นี่ไฟวาร์ป วาร์ปไปตรงนี้ครับ จะเดินไปทำไม นี่ NPC ที่ขายมาตรงปลายแม่น้ำเนี่ยครับ แม่น้ำ เอนเซนเนี่ยครับ แล้วก็วิ่งไป มันจะมีพ่อค้าอยู่ข้างในซากตึก ใจเย็นพ่อหนุ่ม นี่ครับตัวเนี้ยมันจะมีขาย
Well, divorce.
ผมน่าจะเคยซื้อไปแล้วนะ นี่นี่อันละ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยครับ หยาดน้ำแห่งดวงดารา ซื้อกับตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ สมมุติเราซื้อแล้วปุ๊บ หรือเรามีอยู่แล้ว เราก็มาที่ไถ่บาปนะครับ เอาหาไม่เจอเลยลืม อันนี้ น่าจะใช่แล้วนะ เออ เออ ใช่ อันนี้ครับ บทผูกชะตา กว่าจะนึกออก โอ้โห แย่เลย ฆ่า NPC ไปสองตัว นี่ครับ เราต้องมีไอ อย่างที่บอกครับ น้ำอันนี้ เสร็จปุ๊บ ไถ่บาป ผมผมเหลือขวดเดียวนะ ผมลั่นได้อีกทีเดียวนะ บอก ไอ้ นี่ ไอ้ตัวนี้นะ ที่ผมฆ่าไป นี่ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับนี่ ก็เท่านี้แหละครับ ง่ายๆ โอเคครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เออ ก่อนไปผมก็จะบอกว่า น่าจะทำกับ NPC ที่เราฆ่าไปได้ทุกตัว น่าจะนะ แต่ผมว่าได้ทุกตัว เพราะผมเคยลองฆ่าไปสองตัวหรือสามตัว ไม่ได้ ไม่ได้ลองฆ่า เรียกว่ามือลั่น น่าจะ ได้ทั้งหมดนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย